อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวในหัวข้อนี้เนาะเราจะมาเรียนเรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ความต่อเนื่องของฟังก์ชันเนี่ยเป็นลักษณะหนึ่งที่ฟังก์ชันสามารถมีได้ อันนี้มันจะเป็นหนึ่งในทฤษฎีเนาะหนึ่งในคุณสมบัติที่เราจะเอาไปใช้พิจารณาต่อนะครับเวลาเราเรียนแคลคูลัสที่จะเรียนอนุพันธ์ระดับต่อไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า ความต่อเนื่องของฟังก์ชัน หรือว่าฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเนี่ยมีลักษณะอย่างไร แต่ก่อนอื่นเนาะเราจะมาดูจากตัวอย่างที่เราได้เคยทำไปแล้วนะครับสองตัวอย่าง ตัวอย่างแรกเนาะเรามีว่าฟังก์ชันนะครับ f ของ x เนาะตัวแปรจริงนะครับ ถูกกำหนดโดย x บวกหนึ่งแล้วเราจะพิจารณาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ หนึ่ง ของ f(x นะครับอ่าอันนี้เนาะเราก็จะมาพิจารณาจากกราฟก่อนละกัน เรารู้ว่า f(x เท่ากับ x บวกหนึ่งเนี่ย x มีดีกรีหรือมีกำลังแค่หนึ่งแล้วไม่มีเทอมอื่นที่มี x เลยเนาะอันนี้เป็นฟังก์ชันเส้นตรงถูกไหมครับ เราสามารถวาดกราฟได้ใช่ไหมเอ่ย เรามีระนาบพิกัดนะครับ เรารู้ว่าแกนนอนเนาะคือแกนที่เป็น input นะครับ ให้เป็นแกน x อีกแกนหนึ่งเป็นแกน y f(x เนี่ยเป็นตัวแปรตามเนาะดังนั้นเราจะกำหนดให้มันเป็นตัวแปร y นะครับแล้วก็คือ y เท่ากับ x บวกหนึ่งเนาะอันนี้เป็นกราฟเส้นตรงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ การจะพลอตกราฟเส้นตรง การจะวาดกราฟเส้นตรงเราต้องการเพียงแค่ สอง ค่า งั้นเอาค่าแรกเนาะ x เป็นศูนย์นะครับ ถ้าเมื่อ x เป็นศูนย์ x อยู่ตรงนี้เนาะ y ต้องเป็นเท่าไหร่ครับศูนย์บวกหนึ่ง y เป็นหนึ่ง ดังนั้นเรารู้แล้วว่าเมื่อ x เป็นศูนย์ เมื่อค่า x นะครับ เป็นศูนย์คือตรงนี้ค่า y ต้องเป็นหนึ่ง ดังนั้นเรามีจุดบนกราฟคือจุดนี้จุดสีเขียวนี้นะครับ ถัดมาแล้วขอแค่หนึ่งค่าก็เพียงพอ ถ้าอย่างนั้นให้ x เป็นหนึ่งละกันเนาะถ้า x เป็นหนึ่งนะครับ เมื่อ x เป็นหนึ่งแล้วมันต้องอยู่บนอ่า x อยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่า x มันต้องอยู่บนเส้นนี้นะครับ เราจะมาดูว่ามันอยู่ตรงไหนของเส้นเนาะ y ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองใช่ไหมดังนั้นเราได้ว่าตรงนี้คือ y นะครับอ่าเดี๋ยวขอเป็นสีเขียวเนาะแล้วเรารู้ว่าเนื่องจากเป็นสมการเส้นตรงนะครับพลอตแค่สองจุดแล้วลากเส้นตรงเชื่อมระหว่างมันก็เพียงพอเนาะดังนั้นอันนี้คือกราฟของ f(x หรือว่า y เนาะเท่ากับ x บวกหนึ่งนะครับ เราเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยมันไม่มีความผิดแปลกอะไรเลยเนาะเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งก็คือเมื่อค่า x เข้าใกล้ตรงนี้ เข้าใกล้หนึ่งใช่ไหมครับจากทั้งซ้ายและทั้งขวาเนี่ยเราเห็นได้ว่าค่าของฟังก์ชันเนาะมันบนกราฟก่อนมันเข้าใกล้จุดนี้เนาะซึ่งมีค่าพิกัดเป็นสองนั้นตรงนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x นะครับมีค่าเป็นสอง ซึ่งสองเนี่ย มันก็บังเอิญเนาะเป็นค่าของฟังก์ชันที่หนึ่งพอดีถูกไหมครับ อันนี้คือค่าของ เอฟ หนึ่ง ด้วยเนาะ ในกรณีนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างถัดไปเนาะมันจะคล้ายอันนี้มากเลยนะครับ แต่จะดูว่ามันต่างกันอย่างไรเนาะ คราวนี้เราจะมาดูฟังก์ชัน g นะครับ ที่ถูกกำหนดโดย x กำลังสองลบหนึ่ง หารด้วย x ลบหนึ่ง แล้วเราจะมาพิจารณาว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งของฟังก์ชันนี้เป็นเท่าไหร่ คราวนี้มันเป็นเศษส่วนตรงนี้เนาะ เรารู้ว่าเราไม่สามารถใส่ค่าอะไรสุ่มๆไปได้ถูกไหมครับ เพราะถ้าเราใส่ x เป็นหนึ่ง มันจะไม่ส่วนเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ถูกไหม ดังนั้นเราต้องใช้ทริคนิดนึงนะครับ เราไม่สามารถแทนค่าเข้าไปได้เลยเนาะ เพราะข้างบนก็เป็นศูนย์ ข้างล่างก็เป็นศูนย์นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้เทคนิคนิดนึง เราก็จะสังเกตนะครับว่า ถ้า x มันไม่เท่ากับหนึ่งเนี่ย จะได้ว่า x กำลังสองลบหนึ่งหารด้วย x ลบหนึ่งที่จริงแล้วเนี่ย ถ้า x ไม่เท่ากับหนึ่งเนาะ ข้างล่างไม่เป็นศูนย์ ดังนั้นเราสามารถ ตัดมันได้ถ้าเกิดว่าเรามีตัวข้างบนมาตัดนะครับ เราก็จะแยกตัวประกอบของข้างบน ซึ่งเราเห็นแล้ว x กำลังสองลบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ เป็น x ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ x บวกหนึ่ง หารด้วยนะ x ลบหนึ่งถูกไหมเอ่ย นะครับ ดังนั้น ถ้าอันเนี้ย x มันไม่เท่ากับหนึ่งในกรณีนี้ เราตัดตรงนี้ได้นะครับ เราจะเหลือแค่ x บวกหนึ่ง ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่โอเค ดังนั้นเราต้องโน้ตไว้ก่อนเนาะว่า เฮ้ย x เท่ากับหนึ่งไม่ได้ ดังนั้น x เท่ากับหนึ่งเนี่ยไม่อยู่ในโดเมนนะครับ แล้วก็สังเกตว่าข้อหนึ่งเนาะ ถ้า x เท่ากับหนึ่งจะได้อันนี้ สอง x เท่ากับหนึ่งนะครับ ไม่อยู่ในโดเมน ก็คือไม่สามารถเอาไปใส่ในตัว g ได้นะครับ เพราะว่ามันทำให้ส่วนเป็นศูนย์ ของ gx แต่ที่อื่นเนี่ย ฟังก์ชันหน้าตามันเหมือนฟังก์ชันเมื่อกี้เลยถูกไหม ฟังก์ชันเป็น x บวกหนึ่ง ซึ่งเราวาดมาแล้วนะครับ ผมก็เลยจะขอก๊อปมานะตรงนี้ ดังนั้นถ้าสมมติว่าผมจะวาดกราฟนะครับ ของตรงนี้ผมจะได้แบบนี้ถูกไหมอ่าลองดูนะ ผมเอาตัวสีเขียวนี้ออกก่อนนะ แต่ว่าคราวนี้ x เท่ากับหนึ่งมันไม่อยู่ในโดเมนนะครับ ดังนั้นจุดที่มันควรจะอยู่เนี้ยมันดันไม่อยู่เนาะ ผมก็จะเอาออกไปนะครับ เดี๋ยวผมออกตรงนี้ก่อน อ่าแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวออกไปนิดหนึ่งเนาะ แล้วผมต้องใส่รูเข้าไปแทนถูกไหม ตรงนี้ไม่สามารถมีจุดได้นะครับเพราะมันไม่อยู่ในโดเมนดังนั้นตรงนี้จะเป็นรู การมีรูแบบนี้แสดงว่าจุดนั้นมันไม่อยู่บนกราฟเนาะเป็น ที่เข้าใจกันนะครับอันนี้คือกราฟ gx เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งหารด้วย x ลบหนึ่ง คือที่ทุกจุดอื่นเลยเนี่ยค่ามันเป็น x บวกหนึ่ง ดังนั้นมันเหมือนเกือบเหมือนนะครับฟังก์ชันเส้นตรงที่เราวาดไว้ตอนแรกเพียงแต่ที่ x เท่ากับหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นรูเนาะมันไม่อยู่ในโดเมน โอเคไหมแล้วคราวนี้นะครับเราลองมาพิจารณาดูซิว่าลิมิต ในกรณีนี้นะครับ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่ง เป็นอย่างไรเนาะของ gx นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเอ้ยเมื่อมันเข้าใกล้หนึ่งเนี่ย ค่าของมันก็เข้าใกล้บนกราฟนะครับก็เข้าใกล้จุดที่มันโบเนี่ยแหละซึ่งจุดที่โบเนี่ยมีค่า y เป็นสองเนาะดังนั้นลิมิตเข้าใกล้สอง นะครับแต่ว่า ค่าของฟังก์ชันจริงๆแล้วเนี่ยไม่นิยามที่ x เป็นหนึ่งนะครับ จี หนึ่งหาค่าไม่ได้เนาะ ก็คือไม่นิยามนะครับ เราจะเห็นได้ว่าฟังก์ชันสองฟังก์ชันเนี้ย เราขอเลื่อนไปนิดนึงเนาะ กราฟเนี่ย เกือบจะเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่อันหนึ่งก็คืออันเนี้ยไม่มีรูเนาะเป็นเส้นไปทั้งหมดเลยนะครับในขณะที่อันเนี้ย กราฟมีรูโบอยู่ตรงนี้นะ ความแตกต่างอันนี้เนี่ยแหละนะครับที่จะชี้ให้เห็นถึงความต่อเนื่อง เราจะบอกว่ากราฟอันแรกเนี่ยกราฟของ f เราสามารถวาดไปได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องยกปากกาเลย ในขณะที่กราฟของอันเนี้ย วาดไปถึงปุ๊บ มันไปต่อไม่ได้มันต้องยกปากกาแล้วค่อยมาต่อนะครับ อันเนี้ย เป็นตัวอย่างของกราฟที่ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างของกราฟที่ไม่ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับหนึ่งนะครับ อันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่ามันต่อเนื่องนะ ที่ x เท่ากับหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะมาเห็นนะครับว่ามันไม่ต่อเนื่องนะ ที่ x เท่ากับหนึ่งนะครับ โอเคนะดังนั้นมีสองกรณีนะครับต่อเนื่องแล้วก็ไม่ต่อเนื่องเนาะเดี๋ยวเราจะเอาคุณสมบัติอันนี้นะครับ มาเป็นนิยามหนึ่งทางคณิตศาสตร์ที่เราจะใช้ในการจำแนกฟังก์ชันเนาะเราก็จะศึกษาความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับก็คือแปลว่ากราฟของฟังก์ชันเนี่ยมันไม่ขาดตอนเนาะโดยศึกษาว่าฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับที่ต่อเนื่องที่จุดแล้วเราสามารถหาเงื่อนไขที่ทำให้ฟังก์ชันมันต่อเนื่องได้อย่างไรเนาะอันนี้เป็นหนึ่งในนิยามพื้นฐานนะครับที่เราจะใช้ในแคลคูลัส โอเคนะครับ ขึ้นต้นด้วยบทนิยามกันก่อนเนาะเราจะได้รู้ว่าเราหมายถึงอะไรนะครับ เวลาเราพูดถึงต่อเนื่องจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเรามีฟังก์ชันนะครับของค่าจริง เราก็คือฟังก์ชันที่เอาตัวแปรค่าจริงไปแล้วก็ตัวแปรค่าจริงออกมานะครับ อ่าเอาแล้วก็ค่าจริงออกมานะแล้วเราก็มีจุดนะครับ a ที่เป็นจำนวนจริงนะ เราจะบอกว่าค่าเอ่อฟังก์ชัน f เนี่ยนะครับ ต่อเนื่องที่จุด a x เท่ากับ a ก็คือบนแกนนอนมีค่าเป็น a นะครับ ถ้าเกิดว่าสมการต่อไปนี้เป็นจริง อันนี้สำคัญมากนะครับ เขาบอกว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ของฟังก์ชัน f นะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับค่าของฟังก์ชัน เมื่อหาค่าที่ a เนาะนะครับอ่าลิมิตของ f นะครับ ลิมิตของ f เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ แล้วก็คือเราพยายามจะเดินบนกราฟเนาะ แล้วเราก็เข้าใกล้จุดที่มีค่า x เป็น a นะครับ อันเนี้ยลิมิตมันเนี่ยจะต้องเท่ากับ ค่าของฟังก์ชัน f หาค่าที่ x เท่ากับ a อันนี้คือสิ่งที่นิยามมันกล่าวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรามาค่อยๆแกะว่าอันนี้มันซ่อนอะไรอยู่ภายใต้นิยามของมันบ้างเนาะ เราจะเห็นได้ว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นมันจะต้องมีสามอย่างที่ต้องเป็นจริงนะครับ ข้อแรกคือมันบอกว่าเมื่อเราเดินบนกราฟเนาะ แล้วค่า x เข้าใกล้ a เราสามารถเดินได้ และเราต้องเดินผ่านอันเนี้ยที่จุด เอฟ เอ นะครับ ก็คือต้องเท่ากับค่าของฟังก์ชันที่จุด ดังนั้นอันนี้มันซ่อนอยู่สามอย่าง ข้อแรกคือค่าของฟังก์ชันเนี่ยต้องหาค่าได้ ถ้าหาค่าไม่ได้มันก็ไม่สามารถเดินผ่านมันได้เนาะ ดังนั้นค่าของฟังก์ชันต้องหาค่าได้ที่ a นะครับ ลิมิตต้องหาค่าได้ เพราะถ้าไม่มีลิมิตเนี่ยมันไม่เห็นคล้องกันอยู่แล้วเนาะ มันไม่สามารถเดินต่อไปโดยไม่ต้องกระโดดได้นะครับ และข้อสามนะครับ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ต้องเท่ากับ เอฟ เอ ดังนั้นมีสามข้อเนาะ ข้อหนึ่ง ฟังก์ชันต้องหาค่าได้ ก็คือ a ต้องอยู่ในโดเมน ข้อที่สอง ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ก็ต้องหาค่าได้นะครับ เราจะเป็นเป็นลิมิตที่ทั้งซ้ายทั้งขวามาไม่เท่ากันไม่ได้เนาะ แล้วก็ข้อสามนะครับ ถ้าข้อหนึ่งหาค่าได้แล้ว ข้อสองหาค่าได้แล้ว ข้อหนึ่งกับข้อสองต้องเท่ากันนะ ถ้าฟังก์ชันเรานะครับ มีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งที่ตกไปนะ หรือว่าขาดข้อใดข้อหนึ่งข้างต้นนะครับ เราจะบอกว่าฟังก์ชันนั้นน่ะไม่ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a โอเคนะ ต่อนะครับ อ่ะ งั้นเราจะมาพิจารณาอันแรกก่อนเนาะจากกราฟ เพราะเราเนี่ย คิดนิยามของความต่อเนื่องมาจากตัวอย่างสองตัวอย่างที่เรามาเปรียบเทียบกันเนาะของฟังก์ชันที่มีรูกับไม่มีรูนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมดูฟังก์ชันอันเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันเนาะ เหมือนว่าอยู่ระหว่างศูนย์ถึงแปดแบบนี้นะครับ เรามาดูได้ไหมว่าฟังก์ชัน f ที่ให้ด้วยสีน้ำเงินเนี่ย มันไม่ต่อเนื่องที่จุดไหนนะครับ ต่อเนื่องที่นี้เนาะมันก็แปลว่าไม่ต้องยกปากกาดังนั้นผมก็จะลองลากดูนะครับ ลากจากตรงนี้มาเนาะ ถึงตรงนี้แล้วต้องยกปากกาไหม ต้องถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรูผมไม่สามารถไปต่อได้นะครับต้องยกก่อนมาขึ้นตรงนี้เนาะดังนั้นผมจะเห็นว่าค่านี้ มันทำให้เกิดรูนะครับ ผมก็จะบอกว่า f นะครับ ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับหนึ่งถูกไหม อ่ะมันไม่ต่อเนื่องเพราะอะไร เพราะ ตรงนั้นมันเป็นรูแล้วมันไม่มีที่อื่นเลยถูกไหมครับ แสดงว่า เอฟ หนึ่ง เนี่ยหาค่าไม่ได้เนาะ เนื่องจากตรงเนี้ยมันเป็นเหตุผลว่า เอฟ หนึ่ง นะครับ หาค่าไม่ได้คือหนึ่งมันไม่อยู่ในโดเมนเนาะเราเห็นได้ว่าเมื่อ x เป็นหนึ่งเนี่ย ค่ามันไม่มีเลยนะครับมันไปติดตรงรูหมดเลยเนาะมันไม่มีจุด ให้มาแทนนะครับ ผ่านจุดหนึ่งแล้วมีที่ไหนอีกไหมอ่ะมันก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนถึงจุดนี้ อ้าวก็เจอรูเหมือนกันอ่ะแต่คราวนี้เจอรูแต่ว่ามันมีจุดนี่ มันมี f ของสามมันอยู่ตรงนี้ถูกไหม f ของสามหาค่าได้ ลิมิตก็ดูมีนะครับจากทางซ้ายก็เข้าใกล้จุดนี้ จากทางขวาก็เข้าใกล้จุดนี้ แปลว่าอะไรครับเนี่ย แปลว่าลิมิตมีฟังก์ชันหาค่าได้แต่ลิมิตกับฟังก์ชันไม่เท่ากันเนาะดังนั้น f ก็ไม่ต่อเนื่องนะครับ f ก็ไม่ต่อเนื่องนะที่ x เท่ากับสามนะครับ เนื่องจากแม้ว่า f ของสามหาค่าได้คือตรงนี้เนาะ f ของสามอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าลิมิตกับฟังก์ชันมัน ไม่ตรงกันนะครับ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้สามนะครับ ของ f(x มันไม่เท่ากับ f ของสามเนาะมันมีการกระโดดนะครับ เราผ่านจุดนี้มาแล้ว x เท่ากับสาม เราก็เดินต่อมาเรื่อยๆเนาะเดินตามกราฟมาเรื่อยๆนะครับ เดินถึงจุดนี้ จะไปต่อมันต้องกระโดดเนาะมันไม่สามารถวาดต่อได้นะครับ แสดงว่าตรงนี้มันไม่ต่อเนื่องแน่นอนเนาะ ถามว่าไม่ต่อเนื่องด้วยเหตุผลอะไรคราวนี้ ฟังก์ชันก็มีเนาะ ค่าของฟังก์ชันอยู่ที่ ห้า มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ ลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ ห้า ทางซ้าย ก็เห็นได้ว่า เอ้ย ค่าของฟังก์ชันมันเข้าสู่จุดนี้เนาะ แต่ลิมิตทางขวามันดัน ถ้า x เข้าใกล้ ห้า ใช่ไหมครับ ลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ ห้า ทางขวามันอยู่ตรงนี้ มันมาด้านนี้เนาะ มาด้านบนนะครับ แล้วเราจะเห็นได้ว่าลิมิตเนี่ย ซ้ายกับขวาไม่เห็นด้วยต่อกันและกันนะครับ ดังนั้นลิมิตหาค่าไม่ได้เนาะตรงนี้ ทำให้ f ก็ไม่ต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าลิมิตหาค่าไม่ได้เนาะ f ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ ห้า ด้วยนะครับ เนื่องจากลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ ห้า ของ f นะครับ หาค่าไม่ได้ โอเคนะ ดังนั้น f นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องที่ สาม จุด เนาะ ต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ เมื่อกี้เราเห็นจากกราฟของฟังก์ชันนะครับ เรารู้ว่า เอ้ย มันจะต้องไม่ ไม่หลุดออกไปใช่ไหม คราวนี้เราลองมาดูก่อนว่า ถ้าเกิดให้นิยามของฟังก์ชันมาเป็นแบบสมการ หรือว่าเป็นพีชคณิตเนี่ย เราสามารถบอกได้ไหมว่าฟังก์ชันมันต่อเนื่องหรือเปล่านะ เรามีฟังก์ชันนะครับ ส่งจากจำนวนจริงไปจำนวนจริงเนาะ โดยที่ฟังก์ชันถูกกำหนดโดย สาม เอ็กซ์ บวก สอง นะครับ เราจะมาพิจารณากันว่า f เนี่ยมันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ หนึ่ง หรือเปล่า วิธีทำทำยังไงเอ่ย บอกว่า อ่า ถ้าฟังก์ชันเป็นแบบนี้เนาะ เราก็ต้องมาหา สาม เงื่อนไข ถูกไหม ต้องตรวจสอบนะครับ สาม เงื่อนไข ถูกไหม เงื่อนไขแรกนะครับ เอฟ หนึ่ง หาค่าได้หรือไม่ เมื่อใส่ หนึ่ง เข้าไปมีปัญหาไหมครับที่ฟังก์ชันนี้ สาม หนึ่ง บวก สอง ไม่มีปัญหาเลยเนาะ อันนี้เท่ากับ ห้า นะครับ ก็คือหาค่าได้ด้วยเนาะ หาค่าได้นะครับ ข้อสอง ลิมิตของ f เมื่อ x เข้าใกล้ หนึ่ง หาค่าได้ไหม ลิมิตนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ หนึ่ง ของ f(x เนาะ ก็คือลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ หนึ่ง ของ สาม เอ็กซ์ บวก สอง เอ ก็ไม่น่ามีปัญหาถูกไหมครับ ตรงนี้เรารู้ว่าลิมิตเนี่ยมันสามารถกระจายได้เลยเนาะ ลิมิตกระจายเท่ากับบวกลบคูณหารได้ยกเว้นถ้าส่วนเป็นศูนย์ถูกไหม อ่า ดังนั้นเราได้ลิมิตของ สาม เอ็กซ์ บวก สอง เนี่ยก็คือ สาม คูณลิมิตของ x เข้าใกล้ หนึ่ง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนาะ เราสามารถแทนค่าได้เลยนะครับ สาม คูณ หนึ่ง บวก สอง เนาะ อ่า แต่ที่จริง ผมขอทำทีละขั้นแล้วกันนะ เป็น สาม คูณลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งนะครับของ x บวก สอง ใช่ไหม คือถ้าทำจริงๆแล้วมันต้องทำแบบนี้เนาะ เพราะว่าลิมิตเนี่ยมันกระจายได้ แต่กระจายไปหา สอง สอง ไม่มี x เลยก็เหลือแค่สองนะครับ เอา สาม ดึงออกมานอกลิมิตได้จาก สาม เอ็กซ์ ออกมาเป็น สาม คูณหนึ่งนะครับ บวก สอง พอลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งของ x ก็คือหนึ่ง อันนี้ไม่มีปัญหานะ เท่ากับห้า อ่า เราเห็นนะครับว่าเท่ากันเนาะ สาม นะครับ เราเห็นได้ว่าจากข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยมันเท่ากันนะ เราก็เขียนเลยว่า เนื่องจากนะครับ f ของหนึ่งนะเท่ากับลิมิตเมื่อ x เข้าสู่หนึ่งของ f นะครับ จะได้ว่า f ต่อเนื่องนะครับ ที่จุด x เท่ากับห้า อ่า ที่จุด x เท่ากับหนึ่งเนาะ นี่ ที่จุด x เท่ากับหนึ่งนะครับ โดยที่มันมีค่าเป็นห้า โอเคไหม ก็คือนั่นหมายความว่าการวาดอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องยกปากกาเมื่อ x มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ การวาดกราฟของฟังก์ชันนี้เนาะ อ่า ต่อนะครับ อีกแบบหนึ่งเนาะ ผมคราวนี้เราวาดกราฟเราดูฟังก์ชันน่าจะยากนะนะครับ ผมก็เลยวาดกราฟมาให้เลยเนาะ กราฟที่กำหนดให้นะครับก็คือ x กำลังสามลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกสี่ กราฟมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ คราวนี้เราจะมาดูว่า f มันต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งหรือเปล่า หนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ x เท่ากับหนึ่ง ซึ่งก็ดูไม่มีปัญหานะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอลองเช็คดูดีกว่าว่า เอ๊ะ อย่างน้อยหนึ่งมันอยู่ในโดเมนไหม อ่า ข้อหนึ่ง เอฟ หนึ่ง หาค่าได้ไหมครับ เอฟ หนึ่ง คือการเอาหนึ่งใช่ไหมไปแทนที่ใน x หมดเลยนะ เป็นหนึ่งกำลังสามลบสามคูณหนึ่งกำลังสองลบสองคูณหนึ่งบวกสี่นะครับ เท่ากับหนึ่งลบสามลบสองบวกสี่ หนึ่งลบสามได้ลบสองแล้วลบสองลบสองได้ลบสี่บวกสี่เป็นศูนย์นะครับ หาค่าได้เนาะ มันหาค่าได้อยู่แล้วแล้วเป็นพหุนามนะครับ โดเมนเป็นจำนวนจริงทั้งหมดเลยใส่ค่าอะไรไป เราสามารถคำนวณค่ามันได้ ข้อสองนะครับ เรามาดูซิว่าลิมิต เดี๋ยวคราวนี้ลองดูจากกราฟเนาะ เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งของ f เป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ x เข้าใกล้หนึ่งก็คือเข้าใกล้ทางนี้ เข้าใกล้ทางนี้นะครับ นั้นค่าของฟังก์ชันมาแบบนี้จุด ก็เข้าใกล้ที่ศูนย์ใช่ไหม เข้าใกล้จุดตัดอันนี้ค่า y เป็นศูนย์ถูกไหมครับ ดังนั้นนี้ก็เป็นศูนย์ เราจะเห็นได้ว่า เนื่องจากเนาะ f ของหนึ่งนะครับ เท่ากับลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x) นะครับ จะได้ว่าฟังก์ชัน f เนี่ย ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับหนึ่ง นะ ดังนั้นฟังก์ชันพวกนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะพหุนามเนี่ยใส่อะไรไป เมื่อค่ามันใกล้กันเนาะ ค่าที่ออกมา เมื่อค่าที่ใส่ไปใกล้กัน ค่าที่ออกมาก็ใกล้กันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่ง ในการ บ่งบอกอย่างหนึ่งเนาะของคำว่าต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องเนี่ยถ้าวาดกราฟก็คือกราฟไม่ต้องถูกยก แต่ถ้าคิดในแง่ของการใส่เข้าไปในโดเมนนะครับ เอาค่าที่ใกล้กันใส่เข้าไป ค่าที่ออกมาก็ต้องใกล้กันเพื่อให้มันต่อเนื่องกันเนาะ นะครับ ดังนั้น ฟังก์ชันนี้ก็ต่อเนื่องเหมือนกันเนาะ เราจะเห็นได้ว่ามันไม่มีตัวที่แปลกแถวออกไปเลยนะครับ ทุกอย่างเป็นเส้นเดียวกันหมดเนาะ อ่ะ ผมก็เลยขอสรุปนะครับสองข้อเนาะจาก บทที่เราเห็นจากตัวอย่างเมื่อกี้นั่นแหละก็คือมัน ในโดยทั่วไปก็เป็นจริงนะครับว่าข้อหนึ่ง ฟังก์ชันเส้นตรงเนี่ยต่อเนื่องสำหรับทุกค่าเลยนะครับ ฟังก์ชันเส้นตรงแล้วเป็นฟังก์ชันที่ดีมากเลยนะ ต่อเนื่องทุกที่เลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันพหุนามก็เหมือนกันพหุนามก็คือยิ่งกว่าเส้นตรงไปอีกแล้วคือกำลังสูงกว่าหนึ่ง กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องมีทุกเทอมนะครับเป็นผลบวกของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอกนามใช่ไหมที่เอามาบวกกันนะครับแบบนี้ฟังก์ชันพหุนามหน้าตาแบบนี้ ก็ต่อเนื่องสำหรับ ก็ต่อเนื่องที่ทุกจุดเหมือนกันนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องยกปากกาเลยเวลาวาดกราฟในแง่ของการวาดกราฟเนาะและในแง่ของถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวที่ใกล้กันเข้าไปตัวที่ออกมาก็จะมีค่าใกล้กันนะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งความหมายเนาะของคำว่าความต่อเนื่องนะครับ อ่า เราลองมาดู พวกนี้ดีกว่า ว่าถ้า เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมีค่าเป็นแบบนี้นะครับ x กำลังสองลบเก้าหารด้วย x บวกสามนะครับเราจะมาดูว่า f มันไม่ต่อเนื่องที่ไหนบ้างเนาะอ่า คิดว่ายังไงเอ่ย มันมีการหารเนาะมันเป็นเหมือนเศษส่วนของพหุนามนะครับก็คือมันเป็นฟังก์ชันตรรกยะนะ คราวนี้ปัญหาของฟังก์ชันตรรกยะเนี่ยก็คือที่ส่วนนะ เราสังเกตนะครับ สังเกตว่า x เท่ากับสามเนี่ยเออ x เท่ากับลบสาม มันจะไม่อยู่ในโดเมนเนาะเพราะว่ามันจะไม่ส่วนเป็นศูนย์นะครับ ฟังก์ชันพวกนี้จะมีปัญหาเมื่อส่วนเป็นศูนย์นะ ส่วนเป็นศูนย์ก็ต่อเมื่อ x เป็นลบสามนะครับดังนั้น x เป็นลบสามไม่อยู่ในโดเมนเนาะ การที่มันไม่อยู่ในโดเมนแสดงว่า f ของลบสามเนี่ย หาค่าไม่ได้ เรารู้แน่นอนแหละว่าถ้ามันหาค่าไม่ได้เนี่ย แปลว่า f ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับลบสามนะครับ แล้วที่จุดอื่นล่ะ นั้นเราก็ลองดูเนาะถ้า x มันไม่ต่อเนื่องที่ x กับลบสามแล้วที่อื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้า x ไม่เท่ากับลบสาม ถ้า x ไม่เป็นลบสามนะครับ ข้างล่างไม่เป็นศูนย์เนาะ x บวกสามไม่เป็นศูนย์ดังนั้นเรากำลังหารด้วยตัวอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์ เราก็เลยมาพิจารณาแบบใหม่นะครับว่า เอ๊ถ้าข้างล่างไม่เป็นศูนย์เป็นยังไงเนาะ f(x) นะครับ เท่ากับ x กำลังสองลบเก้า หารด้วย x บวกสามนะครับ โอเคนะ แต่ข้างล่างไม่ใช่ศูนย์แล้วแสดงว่าสามารถใช้ตัดได้นะครับ ข้างบนล่ะ x กำลังสองลบเก้า เก้าคือสามกำลังสองเนาะอันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับ แยกตัวประกอบเอ่อโทษทีครับผลต่างกำลังสองเนาะ แยกตัวประกอบได้นะครับ เป็น x ลบสาม x บวกสามเนาะเพราะนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือ x กำลังสองลบสามกำลังสองเนาะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับ หารด้วย x บวกสาม ตัดกันได้เนาะ จะเหลือแค่ x ลบสาม แต่ x ลบสามเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันเส้นตรงเนาะ f(x) นะครับ เท่ากับ x ลบสาม เมื่อ x ไม่เท่ากับสามเอ่อเมื่อ x ไม่เท่ากับลบสาม จะได้ว่า อ่านั่นนั่นคือเนาะ นั่นคือก่อนนั่นคือ f(x) นะครับ เป็นฟังก์ชันเส้นตรงใช่ปะ เมื่อ x ไม่เท่ากับลบสาม จึงสรุปได้ว่านะครับ จุดเดียวที่ f ไม่ต่อเนื่องนะครับ บนเส้นของจำนวนจริงก็คือเมื่อ x เป็นลบสามเนาะฟังก์ชันเส้นตรงมันต่อเนื่องทุกที่นะครับ f นะครับ ไม่ต่อเนื่อง ที่จุดเดียวเนาะ คือ x เท่ากับลบสาม ที่จุดนั้นไม่ต่อเนื่องนะ ที่จุดเดียวนะครับ โอเคไหมเอ่ย อ่า